จริงๆผมว่าคิดว่าบิ๊กตู่น่าจะพอได้แล้วนะครับ คือการที่ฝืนอยู่ต่อเนี่ยมันไม่ทำให้ประเทศดีขึ้นนะ และมีแต่ทุกอย่างเริ่มเลวร้ายไปเรื่อยๆนะผมยังมองไม่เห็นนะ แต่ตอนนี้คุณบิ๊กตู่ต้องยอมรับความจริงได้แล้วครับนะ ช่วย ปล่อยประเทศไทยเลยครับ นะครับอย่า อย่ายื้อต่อไปเลยนะครับนะ ผมไม่ได้เกลียดชังบิ๊กตู่เป็นการส่วนตัวแต่ผมรู้สึกว่าที่บิ๊กตู่อยู่มาเนี่ยมันนานพอแล้วนะมันสามารถพิสูจน์ได้แล้วว่าหนึ่งบิ๊กตู่ไม่ได้มีความจริงใจนะ ไม่ได้มีความปรารถนาดีกับประเทศชาติจริงนะ มันเป็นเพียงแค่ว่าเป็นการฉวยโอกาส นะครับนะเรื่องบิ๊กตู่จะเถียงผมก็ไม่ว่าแล้วก็เถียงไปนะแต่ว่ามันความรู้สึกมันห้ามกันไม่ได้ นะ นะผมก็เชื่อว่าวันนี้บิ๊กตู่การที่มาเป็นนายกเนี่ย มันเป็นการฉวยโอกาส แล้วมันไม่สง่างาม มันเคยเกือบจะสง่างามนะ ซึ่งประชาชนก็หลับตาให้ข้างหนึ่งแล้วนะแต่หลังจากที่ประชาชนหลับตาให้ข้างหนึ่งแล้วเนี่ย บิ๊กตู่เข้ามาบิ๊กตู่ก็ไม่ได้ทำตามที่บิ๊กตู่พูดเลยแม้แต่ข้อเดียวนะ ใช่ไหมมีแต่วาทกรรม แต่การกระทำมันไม่ใช่นะครับ ใช่ไหมครับ ดังนั้นก็ต้องยอมรับความจริงว่า คำพูดที่พูดไว้คำสัญญาอะไรไว้การกระทำมันไม่ใช่เลยนะแล้วผมว่าเจ็ดปีมันมากยาวนานมาก นะครับ มันทำให้บริษัทบริษัทเล็กๆบริษัทหนึ่งนะร่ำรวยเป็นบริษัทหมื่นล้านแสนล้านได้ภายในเวลาเจ็ดปีเท่านั้นเองครับ แต่วันนี้ประเทศที่มีงบประมาณแผ่นดิน สามจุดสาม ล้านล้านบาท สามจุดสี่ ล้านล้านบาทเนี่ยมันมหาศาลมาก เงินขนาดนี้มันสามารถสร้างความ อุดมสมบูรณ์ให้กับประเทศนี้ได้ แต่ไม่ใช่เลยครับ วันนี้ประชาชนก็ยังทุกข์ยาก นะ ดังนั้น ผม คือกัลยาณมิตรบิ๊กตู่นะครับอาจจะปากร้ายแต่จิตใจผมงดงามนะครับ นะ นะ นั้นบิ๊กตู่พอเถอะครับผมว่ามันหมดเวลาแล้วสำหรับบิ๊กตู่ ประชาชนคงไม่ให้โอกาสแล้วนะ อาจจะมีประชาชนบางส่วนที่ยังเชียร์อยู่แต่ว่าคงลองมองด้วยคนที่กำลังเชียร์คุณอยู่นะ เป็นคนที่มีศักยภาพหรือเปล่า ใช่คนที่เสียภาษีหรือเปล่า ใช่ไหมครับ แล้ววันนี้นะลองฟังเสียงคนที่เสียภาษี เสียภาษีจากทางไหนจากรายได้นะครับ ถามคนที่วันนี้ที่เขาทำงานแล้วก็เสียภาษีรายได้ให้กับบิ๊กตู่เนี่ยให้ประเทศเนี่ยเขายอมรับบิ๊กตู่หรือเปล่าอย่าไปถามคนที่ไม่ได้เสียภาษี นะครับ เห็นไหมครับ วันนี้คนที่เขาไม่ได้เสียภาษีเขาก็ชอบบิ๊กตู่อยู่แล้วเพราะบิ๊กตู่เอาเงินไปแจกเนี่ย คนพวกนี้เขาไม่รู้หรอกว่าเงินที่มาแจกเนี่ยมันมีต้นทุน ใช่ไหมครับ นั้นผมก็เลยคิดว่ามันก็ ชัดเจนอย่างที่ผมพูดแล้วว่า ผมไม่เอาบิ๊กตู่แล้วนะครับ ผมอยากเห็นบิ๊กตู่ก้าวลงจากตำแหน่ง แล้วก็คืนอำนาจให้ประชาชน ให้ประชาชนเลือกตั้งกันใหม่จะเอาใครมาก็ช่างเลยครับ นะ นะเพราะว่ายังไงมันก็เริ่มก็คงน่าจะดีกับบิ๊กตู่ อย่างน้อยเขาก็มาอย่างสง่างาม มาตามกติกา ถึงแม้ว่ากติกานี้มันบิดเบี้ยวแต่เขาก็ไม่ได้เป็นคนเขียนขึ้นมาเองใช่ไหม เขาไม่ได้เป็นคนเขียนกติกาเองเล่นเองครับแต่ การที่บิ๊กตู่เป็นนายกตอนนี้คือมันกติกาที่เขียนเองขึ้นมาเองเล่นเอง สืบทอดอำนาจเอง ใช่ไหมครับ นั้นก็ชัดเจนตามนั้นนะครับผมส่งสัญญาณแบบชัดเจนมาก ไม่ดัดจริตไม่อ้อมค้อมไม่ตอแหลไม่เสแสร้ง ชัดเจนมาก แล้วประเทศนี้เรามีการเลือกตั้งมาแล้วสองปี ตั้งแต่มีนา วันนี้เรายังปกครองภายใต้กฎหมายเผด็จการทั้งที่เรามีการเลือกตั้งแล้ว ใช่ไหมครับงั้นผมถึงบอกว่าเนี่ยประยุทธ์คุณคุณคือตัวปัญหานะครับ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงแล้วเด็กๆออกมา ประท้วงชุมนุมเรียกร้องอะไรก็แล้วแต่นะก็เป็นปัญหาเด็กๆก็ติดคดีความ ประยุทธ์ก็ยังอยู่นั้นปัญหามันวันนี้ วิธีที่ง่ายสุดคือต้อง ไล่ประยุทธ์ไป เพื่ออะไรจะดีขึ้น นะครับ เพื่ออะไรจะดีขึ้นมันมีแค่นี้แหละครับมันไม่มีทางเลือกอื่นนะ วันนี้เหลืออย่างเดียวคือต้องไล่ประยุทธ์ไปก่อน เพื่อว่าจะมีอะไรดีขึ้นครับ และแถมที่สำคัญคือเรายังขาดเสรีภาพเรายังหายไป เราถูกกฎหมายหลายๆฉบับที่ออกมานะ ปิดปากปิดหูปิดตานะเอาเปรียบเอารัดเปรียบกันแกล้งประชาชนนั้นผมถือว่านี่คือกาลกินี นะ นั้นประยุทธ์ควรจะต้องไปแล้ว คุณไม่ได้มาช่วยแก้ปัญหาแต่คุณกลับมาเพิ่มปัญหา ใช่ไหมครับ อืม เนี่ยซึ่งผมก็ เห็นด้วยว่าวันนี้มีหลายคนเริ่มลุกขึ้นมาไว้ เราทำทีละอย่างกินข้าวทีละคำนะครับเราจะไปเปลี่ยนแปลงประเทศทุกอย่างไม่ได้เลยในเมื่อวันนี้ อุปสรรคนะครับสำคัญอีกหนึ่งนะก็คือประยุทธ์ คือไอ้เข้ที่กำลังขวางคลองอยู่ นะครับเราจึงจำเป็นต้อง ไล่ประยุทธ์ไปก่อน ใช่ไหมครับ ประเทศเราเสียโอกาสไปนานเจ็ดปีนะมันไม่มีสัญญาณอะไรเลยว่าประยุทธ์นี่นะ คือคนที่ใช่นะ เออ วันนี้ผมไม่ได้ใส่ร้ายผมก็พูดไปตามเนื้อผ้านะไม่ได้มีคำหยาบคายด้วยนะก็พูดไปเรื่อยๆตามที่ผมเข้าใจ จะผิดจะถูกไม่รู้ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยฟังสิ่งที่ผมพูดแล้วเก็บเอาไปคิดกันแล้วกันนะครับ นะส่วนพวก ไอ โอ มึงใจเย็นนิดนึงครับ ทนฟังกูหน่อยเถอะวะ นะครับ อย่าเพิ่ง ก่อกวนเลยนะฟังหน่อยนะฟังหน่อยจะได้มีข้อมูลนะแล้วมึงก็จะแย้งกูก็แย้งนะ จะได้ไม่แย้งแบบควายๆแย้งแบบมีศิลปะแย้งแบบข้อมูลนะ นะอย่าแย้งแบบคนไร้สมอง นะครับ นะอันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะว่าวันนี้นะ คุณจตุพรก็บอกว่า เรามาเยอะมาไวประยุทธ์ก็ไปไว นะครับ แต่ถ้าเราไม่มากันเรายังลีลาก็ประยุทธ์ก็คงไม่ได้ไปไหนแล้วเผื่อพวกเราเองก็จะหมดแรงก่อนซะด้วยนะครับนะ นะ คิวผมนั่นคือวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสบอกแค่ในวันพฤหัสแล้วกันครับ แล้วอย่าไปฟังเพียงแค่ผมคนเดียวนะควรจะไปฟังหลายๆคน นะ ไปฟังดูหลายๆคน ก็แต่ละคนเขามีมุมมองยังไงนะนะ ซึ่งผมเนี่ยมันก็พูดอยู่แล้วทุกวันที่นี่นะ แต่การไปพูดที่นั่นมันอาจจะมีหลายคนได้ เห็นว่าเฮ้ยผมมาแสดงตนแล้วนะ แล้วขึ้นเวทีแล้วนะจริงๆก็มันไม่ได้ ไม่ได้คิดว่าจะเร็วขนาดนี้นะ ก็ไปผมก็ไปแค่แสดงอยู่ยืนว่าเฮ้ยผมเห็นด้วยนะ ที่จะ ไล่ประยุทธ์ไปนะครับแค่นี้ เขาเชิญผมขึ้นเวทีผมก็คงจะพูด นะก็คงขึ้นพูดบนเวทีนะ ยังไม่ได้คิดเลยยังไม่ได้จะพูดเรื่องอะไรบ้างครับ แต่ก็แน่นอนครับผมก็ ไม่มีอะไรที่ต้องปกปิด นะแล้วก็ไม่มีอะไรต้องกลัว นะผมไม่ได้ไปหมิ่นเจ้านะผมไปเพื่อบอกผมมาแสดงจุดยืนว่าผมเห็นด้วย กับกิจกรรมนี้ นะครับแล้วก็ไม่ได้เราไม่ได้ไปชุมนุมที่อื่นไม่ได้ไปเดินขบวนที่ไหนใช่ไหมครับนะ มันก็เป็นการชุมนุมในพื้นที่ ของ อนุสรณ์สถานของวีรชนเดือนพฤษภาใช่ไหมครับ แล้ววันนี้นะครับคนที่อยากเห็นผมขึ้นก็ก็คงสมหวังนะมาไวกว่าที่คิด ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่า พวกเรารู้กันแล้วนะครับ แต่เมียผมยังไม่รู้นะ เมียยังไม่รู้นะ ผมก็ไปผมก็ไปเขาเชิญมาว่ามาดูมาสังเกตการณ์แต่ก็ยังดีหรือมา มาแล้ววันนี้แต่ถ้าคุณมัก อยากให้ขึ้นเวทีหน่อยเพราะว่า ก็มีหลายคนก็ถามหาอยู่อะไรว่าเมื่อไหร่จะขึ้นมาร์กจะขึ้นเมื่อไหร่อะไรผมก็บอกว่าจริงๆตั้งใจว่าเออวันหนึ่งนะถึงเวลาที่ผู้คนเริ่มเยอะนะครับ นะผมก็ไม่อยากจะบอกที่วันนี้นะมันเป็นยีมันเป็นงานของ บรรดาของคุณ ฝั่งของพันธมิตร กับทางนปชเขานะแล้วก็มีกลุ่มอื่นๆที่เข้ามาเสริมนะแต่หลักๆเนี่ยก็เป็นของพันธมิตรกับนปชที่เคยเป็น คู่กัดกันวันนี้เขาจัดงานกันนะ นะก็มีมวลชนก็มาส่วนหนึ่งแล้วนะแต่ว่าเรามองว่ามันไม่น่าจะพอ นะครับนะ มันไม่น่าจะพอนะ เราต้องการคนเสริมนะเขาก็อยากได้กำลังของมาร์คไปเสริมซึ่งผมก็ผมก็ไม่มีมวลชนหรอกพี่ คนที่ติดตามผมเนี่ยเยอะแยะเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความเขารักผมทุกคนนะครับ ก็อาจจะติดตามฟังตลกตลกขำๆเฮฮาแก้เซ็งไปวันๆครับ นะผมก็ ถ่อมตัวนะครับ ไม่กล้าที่เสนอหน้าว่าเพราะผมเคยเห็นคุณจตุพรเขาระดมคนที่เต็มสนามกีฬาอินดอร์ใช่ไหม ไอ้อะไรที่เวโรโดมใช่ไหมอะไรนะ ราชมังคลานะมาที่คุณจตุธร ระดมคนได้มากมายมหาศาลในวันนี้ก็ระดมคนได้เต็มลานพระบรมรูปใช่ไหม มาพิทบูกระจอกงอกง่อยขนาดนี้นะ ผมก็ไม่เชื่อไม่รู้เราว่าจะมีคน มาฟังผมสักกี่คนเชียวนะครับ นะ นั้น เอฟ ซี Mark อาจจะเป็นคนที่รักสบายก็ได้นอนฟังอยู่บ้านเปิด นอนกระดิกเท้าฟังอยู่มือถือสะดวกกว่าที่ต้องเดินทาง ฝ่าการจราจรนะไปที่สนามหลวงนะ คิดว่าถ้าในถ้าว่าคุณมองว่าเป็นการทำลายชาติบ้านเมืองก็เรื่องของคุณนะ แต่ผมมองว่าการที่ออกไปครั้งนี้ผมไปแค่ไปแสดงจุดยืน ในฐานะของประชาชนคนหนึ่ง ที่อยู่ภายใต้การปกครองนายประยุทธ์มาเจ็ดปีแล้ว ใช่ไหมครับเวทีนี้ก็เป็นเวทีที่เปิดให้ผมได้มีโอกาสพูดกับพี่น้องกลุ่มอื่น ซึ่งอาจจะเป็นมวลชนเสื้อแดงมวลชนเสื้อเหลืองอะไรก็แต่แล้วแต่นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าอาจจะมีมวลชนของผมอยู่แล้วส่วนหนึ่งที่ไปฟังอยู่แล้วทุกวันวันนี้ก็ไปอยู่แล้วก็มีเพราะบางคนอาจจะติดตามผมด้วยติดตามพันธมิตรด้วยติดตามมรปชด้วยครับ ก็ไปอยู่ที่นั่นเรียบร้อยหมดแล้วฉะนั้นผมไม่แน่ใจจริงครับว่า วันพฤหัสนี้ จะมีคนมาเพิ่มขึ้นเยอะขนาดไหน